กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะนี่ก็จะเป็นคลิปที่ 3 นะคะที่สมายมารีวิวนะซึ่งวันนี้เราเล่นเกมนี้เลยนะ Caishen Wins นะคะเพื่อนเกมนี้เป็นเกมในตำนานที่ว่าแตกดีของ PG Slot มากๆเลยนะนี่เลยนะคะอัตราการจ่ายเงินรางวัลนะคะนี่เลยก็จะเป็นภาษาไทยนะสำหรับเกมนี้นะ นี่นะคะกติกาก็จะเป็นประมาณนี้สามารถซื้อฟีเจอร์ฟรีเกมได้นะทุกคน มาเราก็จะเริ่ม bet ที่10 บาทไปเลยนะเพราะว่าวันนี้สมายนะคะพกทุนมาค่อนข้างเยอะเกือบ 2,000 กว่าบาทเลยนะ ค่ายที่สมายเล่นก็เป็นเว็บ slot XO Casino 1 user สามารถเล่นได้ทุกค่ายเกมนั่นเองนะเพื่อนๆนี่เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าค่ายนี้โปรโมชั่นเขามาแรงมากๆเลยนะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะจ๊ะบอกว่ามาจากสมายก็จะได้รับเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้นนะแต่ก็ต้องฝากขั้นต่ำ300
Okay.
บาทนะคะก็จะรับเพิ่มอีก100 บาทเป็น400 บาทนั่นเองนะคะทุกคนคุ้มนะเนี่ยบอกเลย scatter มาไหม โอ้โหนึกว่าจะมานะทุกคน มาลุ้นอีกหนึ่งตัวเข้าไม่เข้า ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆเลยนะ คันจมูก <laughs> อ่ะเคมา เกือบแล้วนะทุกคน เกมนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเกมที่แตกดีสามารถหมุนตันได้นะแต่วันนี้เราจะหมุนตันหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามรับชมนะคะถ้าหากว่าเราได้เข้าฟีเจอร์ฟรีเกมนั่นเองนะจ๊ะ อยากเลยอ่ะ บอพอเดี๋ยวทุกคนได้ยินนะคะ อ่ะ เหลือที่โอ้โห36 บาท อุ้ยแปะนอนมาแต่ไม่เข้านะทุกคนเสียดายอ่ะ ต้องเข้าทั้งหมด4ตัวเนาะสำหรับ scatter เกมนี้นะคะ เยี่ยวเหนียวแล้วแหละลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้ว โอ้โห เกมนี้นะทุกคนต้องเล่น bet ที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะ เจมา เขาเรียกว่าอะไรวะฉาบเหรอ ชิงฉาบชิงฉาบนะจ๊ะ เหลือที่ 1,800 ขอซื้อละกันนะทุกคนเราจะขอซื้อไปเลยนะคะ ได้เข้า scatter แล้วนะเรากดซื้อไปเมื่อกี้นะ อ่ะเราจะไม่เล่นนะคะโบนัสเกมนะเอ้ยไม่ใช่ไม่เล่นพนันนะทุกคนก็จะได้ทั้งหมดการ8การหมุนฟรีกับ8ตัวคูณนะคะ มาเมื่อกี้พ่อเข้ามาเรียกนะทุกคนพ่อไม่รู้เนาะเราเล่นอะไรนะ อ่ะไปค่ะปั่นเลย เหลือที่3ฟีเจอร์ฟรีเกมนะคะทุกคนเคมา โอ้โห 64 นี่เต็มจอเกือบแล้วเรา จุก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  โอ้ยตกใจนะทุกคนหน้าจอดับ อ่ะ900 กว่าบาทแล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าคลิปนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ โอ้โห แค่ดอกนี้ดอกเดียวก็บอกเลยนะว่าโคตรจุก อ่ะไปอีกไปอีกรางวัลเมกะมา นี่รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะ1,024 บาทเลยนะทุกคน นี่เหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องตกใจนะว่าใครเรียกอีล่าพ่อเราเองนะ <laughs> อ่ะ ไปค่ะรอบสุดท้ายท้ายสุดและ ได้อยู่นะได้กำไรอยู่นะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย กำไรก็จะอยู่ที่ 1,428 บาทเลยนะที่เรามาเล่นเกม Caishen Wins ในเว็บ slotxo Casino นะคะก็บอกไปแล้วนะว่า โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะเพื่อนอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย